เอาพ่อเราจะไปไม่ได้ไปกินข้าวกับพ่อ
นี่แล้วก็พี่เนพี่เบียร์
อ๋อพี่เนพี่เบียร์เข้าไปเหรอ
นางเอกเขาลงเลย
นางเอกเดี๋ยวสักครู่ค่ะพระเอกใจเย็นนะคะ
ผมจอดรอยุงกัดจะเป็นไข้เลือดออกนะครับ
ไม่ขึ้นไปหรอคะไม่ขึ้นไปหรอ
แต่ที่มันตกแล้ว
ความคือผมมันเหมือนเป็นอัพใส่
เขาใส่ท่อมาแล้ว
แต่มันปิดได้เปิดได้
ปิดได้เปิดได้แต่ว่าถ้าเป็นนุ่มผมไม่แจ่มนะ พอเดี๋ยวบู๊
แต่เขาบอกไปทำได้
นั่นแหละ
ไปให้เขา
ไปที่แจ่มนะท่อถูกดีท่อไม่
เนี่ยตอนนี้ก็ รอนางเอกนะคะทุกคน
นั่นแหละเวลานั้นนะที่ไปทำมันท่อละแจ่ม
โห พระเอกคือแต่งตัว
อยู่ มาแต่งสวยด้วยใช่ต้องดูได้เลย
แต่งตัวแบบเท่นะ
อ๋อนี่ยังสู้นี้ไม่ได้เลยนี่สวยกว่า
เป็นเที่ยวเลย
โอ้ มัดเอาที่ข้าว
แต่ก็ได้สีขาวสวยนะครับ
สองเส้น
สวยนะไม่ได้สีขาวสวยมาก
สวยมากเลยลองนั่งเข้าไปนอก แล้วมันปรับแบบ อันนี้ได้มันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วมันแต่ง
นี่สูงประมาณนี้ไม่ได้สีขาวสูงประมาณนี้หรอก
แต่มาแต่งสองประตูจะ
แต่มันดุ มันจะดุ
อย่างนี้เลยมือ
ก็คำป๊อกคำว่าหมา
มันดูแล้วก็ติด
คำม้า
วันนี้นางเอกจะ
แล้วก็ติดปีก
วุ้งวุ้งวุ้ง
ลุกไหนนะทุกคนรอชมนะคะ
ฝากระโปรงก็แต่ง
ว้ายมาแล้ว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 
รู้แล้วทำไมใส่สีแดง เพราะเขาใส่สีแดงอุ้ย เขาใส่สีแดง
ใครใส่สีแดง
อันนี้เชิญครับโอ้ยจะเป็นไข้เลือดออกแล้ว
แล้วทำไมไม่เข้ามาข้างในคะ
โอ้โห อ๋อกุญแจคันนั้นใช่ไหม
เนี่ย
เจ้าหัวเขาเปลี่ยนลอยสุดเพื่อเขาจะได้
นี่ไง กุญแจคันนั้น
ไม่ใช่ไอ้ที่ไปซื้อใช่ไหมอุ้ยไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะ
ได้แล้ว
อุ้ยไอ้ที่ไปซื้อใช่ไหม
ใช่บอส
เปลี่ยนแล้วก็ถอดเปลี่ยนแล้วก็ถอดสรุปแล้วได้ชุดในตู้
ไม่สุดท้ายแล้วไม่ต่างกันผมซื้อชุด ก็เสื้อซื้อแบบนี้2 ตัวแต่กางเกงคนละสีแต่แค่เสื้อคลุมไม่ใช่สีแดง อุ้ย
อืม
อะไรอันนี้เอาไปคันนี้ได้
ไม่ได้มันต้องคันนู้นไม่ใช่เหรอ
คันนู้นก็ได้เอาไปข้างหลังก็ได้
ข้างหลังไม่ได้ครับมันเป็นนี่มันเป็น
อันนี้มีของสำคัญไหม
สายชาร์จไง เอาก็ได้ไม่เป็นไรเอาแค่สายชาร์จไง มันมี ได้เอามาไหมสายชาร์จ สรุป
เอามา
เอามาอยู่ใช่ไหม เอามาแผ่บอ
ก็ตั้งแต่กลับไปที่ไลฟ์ประมาณสักตั้งแต่กี่โมงอะ ตีไม่ใช่ ประมาณ3 โมงนะจนถึงตอนนี้ครับเสร็จละ4 ชั่วโมงที่แต่งตัว
แล้วกุญแจคันนี้ก่อน
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าไอ้ที่บอกว่าทำผม ฉันบอกแล้วว่าฉันทำผมไม่ได้
คลายหมดเลย
มันคลายหมดเลยไอ้ที่ทำเป็นลอนๆมา
ร้านทำเหรอ
ผมทำมันทำไม่ได้
ออกมาทำเอง
ไม่ใช่ทำที่ร้าน แต่ผมไม่เคยประสบความสำเร็จกับการทำผมเลย
ก็คือพระเอกนางเอกเขาก็จะขับรถไปแล้วนะคะ ส่งขึ้นรถก่อนแล้วกัน
เอามาส่งที่รถเหรอ
แล้วก็จะตัดไปโอ้โหปลา โอ้โหต่ำมาก
หมดสิทธิ์ที่จะขึ้นเลย
ขึ้นบ้านไม่ได้หรอก เฮ้ย ทุกคน โอเค บ๊ายบายค่ะ พระเอกนางเอก